แข่งมาแล้วเดี๋ยวผมเล่นก่อนนะ
บอสครับ MKK แข่งแล้วนะบอส
คุย
11 คน
เหี้ย
จะสามารถรอดกันได้ไหมครับผมตอนนี้คุณครับรอดถอยกันออกมา
โอ้ยโดนแล้ว18 18 12โดนแล้ว
ชินจบแล้วชิน จบแล้วพี่มู
จบแล้วจบแล้ว
ใครได้วะ
เราได้
เราได้
บอส MKK แข่งแล้วนะบอสแบบแรก
ขับรถกูหน่อยคนนึง
ชนะว่ะบินแรกอ่ะ
โอ้ยกลับมาได้เฉยเฮีย
เข้ามาแทงอยู่เก็บอยู่แบบนี้แล้วยังไงดีครับ
เฮ้ย ใช้ได้นี่หว่า
ตบใหม่กันสักนิดนึงครับเวทอุ้มไป ครับ
ไม่ได้มีคำว่าคิงแล้วก็หลอกแกงเลยวะ
มีใครได้คาโชว์เหมือนกูไหม
โอเคดูจากจำนวนผู้เล่นแล้วครับ
ใช้ได้นี่หว่าไอพีเคเอ้ย
ผมได้
กดตัวเอ็นดู
ไม่แย่นี่หว่ามีตรงนี้รุมอ่ะเฮ้ย
ตองคิงนะที่ตอนนี้เนี่ยผู้เล่นน่าจะยังเหลือ
ว่าไปพัทยากี่วันอ่ะ
ไม่มีอะไรเข้าไป
เอ้าทำไมตรงนี้โดนอ่ะเอ้า
จะสลับกันหรือเปล่านะครับ
เอาอะไรวะ โดนนะนี่ ชื่อสลับไอ้เหี้ยโดนดิ
โอ้
โอ้สาอวยควายบอกแล้วมันโดนอยู่แล้วมีเคอ่ะมันเก่งแค่ในเมือง ที่มันเก่งเพราะวีทีเสียหนุนหลังแค่นั้นแหละ เฮีย
เมื่อสักครู่นี้24 คน
ปูนมาอีกแล้ว
ของเท่ากันนั่นน่ะ โชว์เสี่ยวให้ฟังของเท่าอ่ะ กูบอกแล้วโดนเละ เสียชื่อเมืองหมดขยะเอ้ย กูน่าจะไปกูน่าจะนอนแค่คืนเดียวมึงจองกี่คืนน่ะ
ไม่บอสไปนอนแค่คืนวันที่10เหรอ
มึงนอนกี่คืนเราถามเนี่ย
ก็กลับวันที่13อ่ะ
โอ้โหนอนเยอะอย่างวะ น่าจะคืนเต็มที่ไม่เกิน2 คืนอ่ะ
มันคือกาชาธรรมดาหรือว่า
ต้องหาโรงแรมนอนวันที่10ผมจะหาโรงแรมนอนวันที่10แล้วก็เช็คอินไอ้บ้านพักที่ผมส่งให้เบลล่าวันที่11
นั่นน่าจะเป็นน่าจะนอนคืนเดียว
อะไรอ่ะ
นอนคืนเดียวกูไปถี่มากเลยกูไปไม่อยู่เอง
นานๆแม่งทีเดียวคืนเดียวอย่างเงี้ย
มา2 คืนก็ได้นะถ้ามึงมา2 คืน
โอเคครับโอเคครับบอส
มึงถามเมียวันนี้จ้างเป็นพรีเซนเตอร์โฟมคิดเท่าไหร่ แบรนด์กูเอง
เอาดี
ถามดิเลทเท่าไหร่
เดี๋ยวช่วยได้ไม่เป็นไร
ไม่แน่ใจเพื่อนไม่น่าแพงมากหรอกมั้ง
ขายขนนกขายเจดขายบัตรตี
ขายอะไรบ้างอ่ะ
อะไรนะ
ขายที่ไหน
ก็ถ่ายเองโง่ๆอ่ะ เหมือนพวกในหน้า TikTok อ่ะเออแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก ง่าย
ขายเอดีเลท 4,000 ครับ
<coughs> 2 คืนคุยเลยครับไอสัตว์กูเป็นคนตัดสินใจเฮีย มึงเป็นแค่ลูกหมากเป็นแค่ลูกกระจอกในกำมือกู กูคำไหนคำนั้น
ตรงรางน้ำอ่ะ
ไม่ต้องเสนอความคิดเห็น กูจะไปเช้าเย็นกลับก็เรื่องของกู
เอาอันนี้ไปด้วยดิ
อะไรวะ
เสร็จยังอ่ะ product
ของจะถึงวันจันทร์ไม่รู้น่าจะเหลวตั้งมัน
ไม่เผื่อเอาไปด้วยไงจะได้ให้มันเก็บไว้มาถ่าย
ไม่รู้ทันเปล่า
ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
ทันก็หยิบมาด้วยนะวะ
เขาบอกส่งวันที่มาถึงวันที่วันจันทร์นะไม่รู้ทัน
9 วันแล้วนะ
ไม่ก็ส่งตามมาก็ได้โอเค
เฮ้ยมันอยู่บนสะพานปะวะ
บนสะพาน
บนสะพานบนสะพาน
พี่ล็อกรถผมพี่ครับ กดให้หน่อยพี่ครับ ขับไปตรงนู้นขับไปตรงนู้นเดี๋ยวเปิดล็อกให้
หน้าผมพอจะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ปะ
มีสิวไหมล่ะ
กูลั่นไก่หมูก่อนนะ
มีเต็มอ่ะได้ไหมอ่ะเป็นได้ไหม
ไปเข้าคลินิกก่อนไอ้สัตว์
อ๋อแล้วก็พอใส่แล้วปุ๊บค่อย
เออ จังไรใช่ไหม
อย่างเงี้ย
ไหนวะ
เคยมีความคิดอยู่นะว่าจะแบบว่าไปยิงเลเซอร์พวกรอยสิวพวกอะไรก่อนอะ แต่เฮีย
แค่เหี้ยแม่งเลยว่ะ
แค่ฉีดยาก็เฮียแต่กี้แตกอกแตกตายแล้วไอ้สัตว์ต้องไปนั่งฟังเสียงเลเซอร์ตักตักตัก
ตายหมดแล้ว
ไม่ไหววะ
ลุยดิลุยดิ
แสบหน้ามด
ไอ้หมูตาย
อ้าวเหรอ
บนสะพานบนสะพานหาส้มไอ้หมดเลยดิ
เจ็บดิมึงเจ็บดิมึงเจ็บดิ เจ็บดิเวทเจ็บดิตายดิ
มันล็อกอะ
ตายดิตาย
ไอ้หมูอยู่ไหนวะ
ทรมานไปไหนน้อง
เก็บเลยไหมพี่เดี๋ยวว่าเราเล่นกัน เก็บเลยก็ได้
เก็บเลยเก็บเลย
มาสายไฟอะรอบที่แล้วอะ852เจอ
ทำไมโอเคต้องเป็นแก๊งที่ชนะตลอดเลยวะ เก่งเฮ้ยมาแก๊งนึงมาแก๊งนึง
มาทางแก๊งเลยครับ
มาอีกแล้ว
เอาตัวไปด้วยก่อนดีกว่า สวย
เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวเล่นให้
อ๋อมีคนเกี่ยวกับ
กูตาย
ตายตกสะพานตาย
ตายกันหมดเหรอ
อ่อนไอ้น้อง ถ้ากูแทงทันได้ที่นั่นตายไวเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยตรงนี้เยอะ
เขาตกตายเขาตกตาย
อุ้ย อะไรเนี่ย
เพื่อนตายหมดเลย
เฮ้ยใครพุงใครเบียดกูวะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยพุงใครมาเบียดกูวะ พุงไอ้บูรพาปะวะไอ้เหี้ยมันเบียดกูตกรถ ตัดเอ้ย จะเจอที่ชุบล้ออยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ข้างหน้านี่เองนะ คิดอะไรอยู่โอ้โห <laughs> ตรงสะพานตายเยอะจัดนี้ สภาพ โอ้ แห้งเลยอย่านอนเหงาเลยทีนี้ ไม่ดูแข่งรอเฮ้ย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 
พอแล้วเบิร์ดเดย์
เฮ้ยสูสีเว้ยสูสีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เติมเหมือนกัน
เอ็มเคหน่อยเว้ยลิงกลางไอ้เหี้ย
เอดี้ไปจะสามารถที่จะไล่เก็บได้ไหมคือจำนวนผู้เล่นตอนนี้คือกลับมาเหมือนที่จะแบบว่า
โอ้ย
แนวโน้มนี่คือไปในแนวทางเดียวกันหมดเลยนะพี่ยินนะ ถูกต้องครับต้องรอดูไฟเรียกได้ว่าไปปลายไฟหน่อยนะครับเพราะว่าจำนวนผู้เล่นพอๆกันมีการแบ่งผู้เล่นออกไปชุบพอๆกันเลยทำให้จำนวนในไฟไม่ต่างกันเยอะแต่กับตันเนี้ยไหลลงมาลึกเหมือนกันนะแหลมออกมาครับเจอคอมโบกับเบิร์ดเดย์รุมอยู่กับตันยังไงพี่คิวติกินจากปาโลไปโลฮันเก็บไปอภัยเก็บไป คิวยัง trade กันอยู่แต่ผู้เล่นของตองคิงถอยร่นกลับไปชุบกลับขึ้นมาเป็น3เป็น22คนครับในขณะที่มังกี้คิงจาก Summer City ตอนนี้เหลืออยู่13คนกำลังจะตกที่นั่งลำบากแล้วแต่เบิร์ดเดย์ยังสู้ไม่ถอยตีไม่ถอยครับขอหัวต่อเลยเบิร์ดเดย์เก็บไปไข่เจียวเก็บมา2คิวขึ้นมาให้มังกี้คิงแต่สุดท้ายผู้เล่นยังน้อยกว่าถึง8คนด้วยกันมังกี้คิง ยังไงดีครับไลท์ครับ จะสามารถรอด
โดนวะแก๊งอะไรวะเนี่ย
เฟนดี้ครับพยายามถอย
เจอแก๊งเฮียอะไรน่ะ
ด้วยระเบิดเดนไปกันทางฝั่งของขนุนก็มาต่อเพิ่มเติมได้เหมือนกันเลยครับ
เตอร์คิงเหรอ
จะสามารถที่จะรอดกลับมาได้ไหมและตอนนี้เหลือ8คนสุดท้ายกันแล้วโดยสำหรับทางฝั่งของมังกี้คิงเองจำนวนคนเหลือ
ใช่ป่ะเตอร์คิงมาเตอร์คิงเมืองอะไรเนี่ย
เองจะสามารถที่จะรอด
หอกเท้าเหรอ
เหลือ6คนสุดท้ายกันแล้วด้วยและตรงนี้ไม่มี
หอบหรือหอกวะหอกเท้าเหรอ
ไม่ได้นี่หลายแสนเลยนะ
ตองคิงเหรอ
ไม่ได้นี่ยังไม่เสร็จเลย
ครับคนสุดท้ายเป็นจิน
อ๋อตองคิง
ใช่ พูดไม่ได้
คิงขึ้นนำต่อเนื่อง
รอเขาเสร็จก่อน
2-0เลยครับ
เละจังวะไอ้เหี้ย
ตกที่นั่งลำบากแล้วครับเพราะว่าเป็น match point ของตองคิง ถ้าเกมหน้า
หอบเท้าใช่ไหมเมืองหอบเท้าปะ
ว่าจะส่งมังกี้คิงลงไปสาย
หรือหอกเท้า
3-0ครับแต่ถ้ามังกี้คิงยังดึงคอเสื้อไว้ได้เป็น1-2
เมืองอะไรวะ
ให้เราได้รับชมมันกันนั่นเอง
อ่านถูกไหมเนี่ย
ตอนนี้แฟนมังกี้คิงต้องเร่ง
ฮักใช่ไหมฮักเท้าอ๋อโอเค
จะสามารถที่จะไหวหรือเปล่าครับผมสำหรับการแข่งขันของเรานะครับสำหรับทางฝั่งของมังกี้คิงเอง
มันจะสู้ซัมเมอร์ได้ไงวะโถ่เอ้ยเด็กซัมเมอร์เก่งกว่าอยู่แล้ว
สามารถที่จะเอาชนะ
ผมเนี่ยใช้ส้นตีน train มาอย่างดี MK เนี่ยไม่เก่งได้ไงอ่ะ เฮีย โดนส้นตีน LK ไปตั้งเท่าไหร่มันต้องเก่งดิมันโดนเละท่านี้ได้ไงอ่ะ
และเรามาให้
โอ้สภาพเฮียยืนเป็นหงอยหมามันน่ะ
ว่าใครจะเป็น
ยืนเป็นลิงถือลูกท้อเลยเฮียดูยืนอย่างนิ่งอ่ะ ไอควายตีได้แข่งว่าไอสัตว์เฮียโง่ดูแม่งหน่อยดิเสี่ยว
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับยังเป็น match point ของตองคิงอยู่
ได้ดูไอควายตีดีกว่ามันแข็งปะวะไอ้น้อง
ครับมังกี้คิง ครับเป็นเกมที่3เริ่มต้น
กูดู react ไอ้เต่าด้วยวะ
ตรงกลาง
react ใน react อีกทีนึงอะ คุ้มว่ะคุ้มว่ะ
บริเวณ airdrop ตรงกลาง
คุ้มกับเวลาที่ลงไปใช้ได้
เอาและ airdrop ตกลงมาแล้วเป็นชุนครับพยายามจะมาเก็บก่อน
ตีบอก
คิวแรกคอปเตอร์เก็บดรา
ทะเลาะกับเมียไม่พอ
เก็บมาเหมือนกัน
แบกไข่อีกวันนี้
มาจากตอง
เละ
ทั้งนั้นเลยแต่
บอกเลยว่าเละเป็นโจ๊ก
เหมือนกันนะโอ้โหแล้วดูครับคิวไหลขึ้นมาถึงจะมีเก็บเพื่อนกันไปบ้างแต่มังกี้คิงได้มาหลายคิวครับ fight แรก
เฮ้ยแลมโบ้แลมโบ้หน่อย
4คนใน
มือปืนมีนายเปิดของดิรออะไรอ่ะ
เสื้อแดง
เฮ้ยเสียบปืนป่ะเนี่ยนี่เสียบปืนป่ะ
เปิดวิ่งหา
เสียบปืนเอาหน่อยเสียบปืนโอ้วิ่งโง่อยู่นั่นน่ะ
ตองคิงน้อยลงจะจัดเหลือ15ต่อ22
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้มาว่ะเฮ้ย
ก็เป็นใจให้มังกี้คิง
เฮ้ย
คราวนี้
ถ้าเขารีได้จบนะถ้าเขารีได้จบนะบอกไว้ก่อนยังไม่ชิวนะยังไม่ชิวนะ
ไปแย่งในบริเวณของแอร์
ยังไม่ขาดนะยังไม่ขาดนะ
เองก็พยายามที่จะไล่ขัดขวางกันเอาไว้ด้วยเป็นดีครับไปเติมเลือดตัวเอง
ไอตินมันเนี่ยติน
เลยครับตรงนี้จะพอรอดกลับขึ้นไปไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้เล่นครับผมกลับขึ้นมาตีเสมอกันอีกแล้วครับระหว่างสองทีม
โอ้โหนั่นไงกูบอกแล้วไงไอ้เหี้ยใครไปหม่งอะไรเงี้ย
ดีนะครับยังไงดีบาสเองค่อยๆถอยกันออกมาก่อนเลยแล้วคอมโบ
ว่าโดนอีก
ฝั่งของโรฮานให้ได้ครับเติมเลือดตัวเองกลับ
มาแอคแม็กกันนี่
เองโดนรุมมาจากฝั่งของเจ้ารันก่อนด้วยจะสามารถรอดหรือเปล่ายิงกันไปก่อนหนึ่งทีตรงนี้แต่การส่งเพื่อนมา
เฮ้ย เฮ้ย
ผมเข้ามาป้องกัน
คอมโบคอมจอยว่ะ โชว์อีกตัวไปโชว์อีกตัวไปโชว์อีกตัวไปโอ้ไม่ทันแล้วโดนลุมอีก
ได้ทันเลยครับตรงนี้โดนก็เลยเก็บเลือดเลยเอาไงดีโรฮันเจอกันทางฝั่งของคอมโบมาแล้วด้วยเหมือนกันแล้วโดนัทมาซ้ายขวา ซ้ายขวา
ยากว่ะโดนลุมยากว่ะ
combo แล้วไม่ตรงนี้ไม่ติด combo เลยครับก็เลย
เฮ้ย MK มาว่ะ MK มาว่ะกลับมาได้ว่ะดีได้ว่ะ MK ดีได้ว่ะ
เหลือ9คนสุดท้ายแล้วครับ
MK ดีได้เนี่ยเฮ้ยไหวว่ะวินนี้ได้ว่ะ
ส่งไกลจะจัดแล้วมีการ
เอออย่างน้อยไม่แดกไข่เว้ยไม่ขายขี้หน้าเขาเนาะ
กลางหนาวมาก
สวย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 
แล้วตอนนี้ครับมังกี้คิงชุบเพื่อนไปอยู่ที่ 18 คนโอ้โหดูฮะกัปตันจะปั๊มรับขึ้นมาแต่เจอยูมาตัดตัวชุบไว้ป่าไป2ทีอย่างไรดีไม่ไหวครับ
ปิดตัวชุบไม่เก่งเหรอวะ
ต้องเติมเรื่องก่อนครับที่คิว
โอ้ย
ก็ยังคงคุมปี
แม่งล่อหมดเลย
5 คนสุดท้ายเขาดาวแล้วหรือเปล่าจะกลับมาไหวไหมแล้วเหลืออยู่3คนโจเรียนถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยคือหนึ่งในนั้นที่เหลือ อยู่แล้วต้องวิ่งก่อนครับปั๊มเพื่อเราวิ่งเลย
เฮ้ยเต่าพูดอะไรเลยดิเฮีย
โรฮันขึ้นมา
เงียบหาควยเลยวะ
บอสแข่งอยู่นะบอส
ไอ้หน้าหีมันไม่พากไม่อะไรเลยพูดดิ
มากครับข้างหลังตามมาเยอะจริงแล้วเหลืออยู่1คนครับคือเอ็ด
พูดโอ้มัน
นี่แหละนะครับโอ้โห3 4
อมเฮียอะไรอยู่วะ
คนรุมกันอยู่
พากหน่อยดิ
จริงๆเป็นโดน
enjoy หน่อยเป็นอะไร
หนีครับ
ปัญหาเยอะแยะ
คอนป่า
เอออะไรเป็นอะไรอย่างเนี่ย
ขอปั๊มครับใครก็ได้สักคนแล้วปั๊มอยู่แต่หัว
กลัวเมียงไปพัทยาเลยนะไอสัตว์ไม่ไปเหลืองมึงยังโง่
เล็งมาถีบเซตเข้าไปทีนึงแต่ถีบไปโดนเพื่อนครับโดน
แอคเลยแอคเลยช็อตนี้
ตัวเองไม่ได้แล้วครับโดนเก็บไปโดยเปาโลแต่สเก็ตขึ้นมาแล้วก็โดน
พี่บอสแบบ4 ทุ่มฟรีแต่4 ทุ่มครึ่ง
กลายเป็นทางฝั่งของมังกี้คิงครับยังดึงคอเสื้อเอาไว้ได้
ต้องชนะก่อนถึงจะพูดกูว่ามันลืมเปิดไมค์แล้วตอนนี้กูว่ามันลืมเปิดไมค์แล้ว
เอาแล้วเลยครับผมมังกี้คิงไม่ได้
ไม่พูดเฮียอะไรเลย
บินไม่ได้
ส่งบอสพาวคนหนึ่งดิ
ไว้ก่อนเลยเฮีย
ที่อาศัยเขาเรียกว่า
ยาอ่อนคุย
คือไม่จริงจุ๊บเข้าไป
ส่งบอสพาวก่อน
ขับเลยบอส
แพ้ได้ไงวะโอ้ย
2-1อยู่บอส2-1อยู่
ไม่ถึงกี้เราแพ้ได้ไงงัดละไอเนี่ย
แพ้อะไรบอสผมตกลงมาได้ไงไม่รู้ spacebar ยังไม่ได้กดเลย
เออเนี่ย
น่ะตกหมดอ่ะผมตายคนแรก
ตกตายหมดคิดเราคิดว่าจะชุบได้ไง
ใช่
ทำไมมันยกล้อไม่ได้วะ
พอมันขึ้นเนินปุ๊บมันนั้นเลย
คันนี้บินไม่ได้บอส
ฮะ
แล้วใครจะซื้ออ่ะอย่างเงี้ย
มันคนละอันกันมันคนละอันกับเซเลบริตี้อันนี้มันของแจกฟรีของกิจกรรม
บ้าเปล่าวะ มีด้วยเหรอไอ้เชี่ยเพิ่งรู้
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
กูว่านี้ขับง่ายกว่าวะแต่เล่นได้แค่
รถเหรอบอส
โอ้ยอย่างเงี้ยอุ้มได้ดิอย่างเงี้ยอุ้มได้ดิบินไม่ได้
ง่ายมาก
จะไว้ก่อน
ได้มาหนึ่งไว้ไม่แดกไข่เว้ยลูกพี่มึงไม่แดกไข่แล้วกิมจี้
ดีแล้ว
ไม่เขาบอกผมเขาอยากให้แพ้บอสเขาอยากให้โฟกัสในเมืองเขาว่าอย่างงี้
สู้ๆนะ
เหี้ยอะไรมันวะ
ผมขึ้นมาดิ
CMD เขาห้ามใช้มันเลยไม่โหดเหมือนในเมือง ว่าไปเนาะ
ตุ้มมีรถยัง
เล่นไหมเนี่ยเขามีประมาณ24 25
เฮ้ยแข่งแล้วเหรอดูต่อดูต่อ เฮ้ยเอาทำไมไวอย่างเงี้ย
เหลือ6คนได้ยังไง
เอาไม่ไวยังอ่ะ
ผมฆ่าสายตาไปแป๊บเดียวเอาตากลับมา
เหี้ยกูเผื่อแป๊บเดียว
เหลือ6คนนะผมแล้วเหลือ
ยักคิ้วทีเดียวเอ้าแพ้แล้วเหรอ อะไรวะ โอ้อะไรอะไวยังอ่ะเฮ้ย
รับพี่บอลไม่เหรอ
เหี้ยไวยังอ่ะ ไม่ไอสัตว์เอ้ยกูพาวรถแป๊บเดียว ผ่านมาหมดแล้วอะไรวะ ไม่เก่งเหมือนในเมืองเลยวะเฮ้ยเหี้ย ขายขี้หน้าเขาอ่ะไอ้กระจอก จอกเอ้ย เพศว่ะด้วย
ตรงซ่อมไฟหรือซ่อมปูน
เลยครับผมคือการแข่งขันของเราครับผมจบลงไปแล้วครับ MVP ของเราครับใหม่ครับ15 kill ครับอันดับที่2จากอย่างทางฝั่งของมังกี้คิงครับเบิร์ดเดย์ครับ13 kill ชุนครับผม3 kill ครับผมคิริวครับผม11 kill นะครับผมโอ้ยคุณนะ3 kill นะแต่แกทุบถึง20นะ ก็กินครับสุดท้ายครับผม11 kill ครับ โอ้คือไฟเดียวเลยแล้วผู้เล่นของคิงเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ผมกำลังนั่งย้อนดูภาพอยู่เลยใน YouTube ครับว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้ได้ครับ เร็วมากครับจาก 20 ลงไปเหลือ 6 คือภายในไฟเดียวเลยนี่ครับ
มูมีรูปอะไรเล่นอีกไหม
ควยอย่างน้อยไม่แดกไข่เว้ยคิดเยอะน้อง ทำมีละดูจ็อก